สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับพวกเราสองคน ผมต้นณัฐวัฒน์จัดให้ และ พานุวัฒน์จัดให้
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่ในงานการแข่งขัน ยอดนักขับมือทอง isuzu King of Truck สองห้าหกหก วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ก็บรรยากาศโดยรอบวันนี้ก็อากาศดีเรียกว่าฟ้าเป็นใจมาก เดี๋ยวยังไงเราพาไปชมบรรยากาศในงานทั่วๆนะครับผม
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันก่อนนะครับ
รถบรรทุกต้อง รถบรรทุกต้อง รถบรรทุกต้อง
สำหรับวันนี้เราก็มีการแข่งขันกันทั้งหมดสองรุ่นนะครับ รุ่นที่หนึ่งก็คือตัวนี้เลยครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ ลากพ่วงนะครับ
สำหรับรุ่นที่สองก็จะเป็นหัวลาก GXZ นะครับผมลากหางเทรลเลอร์นะครับผม ก็มีให้ชิงแชมป์กันตามที่ผู้ขับขี่ถนัดกันทั้งสองรุ่นเลยนะครับผมพี่ๆนักขับก็แยกกันไปแข่งขันสำหรับสถานีของตนเองทั้ง
ครับ ครับผม
หัวลากแล้วก็สิบล้อนะครับผม
ครับ ใช่
คุณต้นเมื่อกี้ไปดูสิบล้อมาใช่ไหม
อ่าใช่ครับผม
บรรยากาศเป็นยังไงเข้มข้นเหมือนหัวลากไหม
ขับกันมันมากเลย
เขาขับเก่งกันจังอะ
สงสัยเขาจะเรียนมา
ตอนนี้เราก็อยู่สถานีการแข่งขันของรุ่น GXZ สามหกศูนย์นะครับผมบรรยากาศการแข่งขันตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นนะครับผมตอนนี้ก็เอาใจช่วยพี่ๆกันอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราอาจจะมีขอสัมภาษณ์พี่ๆนะครับผมในงานเนี่ยก็จะมีการเล่นเกมแจกของรางวัลอยู่เรื่อยๆนะครับผมพี่ใหญ่ฝันดีมาช่วยงานด้วยนะครับงานนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นบูธการแข่งขันรถ เอฟ เอ็กซ์ แซด เป็นรถพ่วงนะครับ ตอนนี้คือผู้เข้าร่วมแข่งขันก็รอการแข่งขันเป็นคิวเนาะสำหรับการแข่งขันก็ อันนี้ก็คือมีสี่ด่าน เดี๋ยวเราไปตามเชียร์กันก่อนนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายพิสันลาภูมา มาจากเบียนครับ รุ่นหัวลาก
วันนี้พี่มาแข่งรุ่นหัวลากใช่ไหมครับก่อนหน้านี้พี่เคยแข่งหรือเปล่า
ใช่ครับ ไม่ไม่เคยมาครั้งนี้ครั้งแรกครับ
อ๋อ ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งครั้งแรกนะ
ครับ
พี่คาดหวังอะไรไหมจากการแข่งขันครั้งนี้
ไม่ได้คาดหวังอะไรพี่ก็มา ตื่นเต้นตัวตื่นเต้น
รู้สึกตื่นเต้น
ใช่ใช่ครับ
ก็เป็นประสบการณ์เนาะ
ใช่ประสบการณ์ใช่
นี่เรามาครั้งแรกก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไว้
ใช่ครับ
ครั้งต่อไป
ไม่แน่ไม่แน่อาจจะปีหน้า
อ่า ปีหน้านะ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ปีหน้ามาอีกก็มาเรื่อยๆแหละครับจนกว่าจะได้ที่หนึ่ง
ครับ คงคงไม่ว่างแล้วพี่ <laughs> ทำดีที่สุดแล้วพี่
ครับผมชานนท์องค์ตะคูครับมาจากบริษัทแหลมฉบังอินเตอร์ทานครับผม
วันนี้พี่มาแข่งรุ่นอะไรครับ
รุ่นหัวลากครับ GXZ
หัวลากนะ
ครับ
พี่เคยมาแข่ง ก่อนหน้านี้หรือเปล่าในกิจกรรมนี้
ก็เคยมาเมื่อปีที่แล้วครับปีที่แล้ว
อ๋อมาแล้วรอบหนึ่ง
ครับผม
ผลการแข่งขันปีที่แล้วครั้งที่แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
แชมป์รอบคัดเลือกครับ
แชมป์รอบคัดเลือก
ครับ
โอ้อันนี้ถือว่าเป็นตัวเต็งได้เลยนะวันนี้
วันนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับสภาพอากาศด้วยครับ
อ๋อมีฝนตกนะช่วงเช้า
ครับผมใช่ครับ
คาดหวังที่หนึ่งไหม
ก็มีบ้างครับทำให้เต็มที่ครับ
อ่าครับผมเอาใจช่วยนะครับผม
สำหรับวันนี้ผมดูป๋าแล้วเนี่ย น่าจะเป็นตัวเต็ง
ไม่ใช่ครับวันนี้ไม่ใช่
ป๋าแนะนำตัวก่อนครับว่ามาจากไหนบริษัทอะไร
ผมธนงศักดิ์นะครับสถิตเป้ามาจากบริษัทหลักทองครับหลักทองโลจิสติก
หลักทองโลจิสติกป๋าชื่อเล่นชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อศักดิ์ครับ
พี่ศักดิ์นะปีนี้เป็นปีแรกหรือว่าปีที่สอง
ปี ปีแรกครับผม
ปีแรกที่เข้าแข่งขันนะครับผมแสดงว่าอาการตื่นเต้นอะไรยังมีอยู่มีไหมครับหรือว่าเก่าเกมมากชิวๆมาก
ครับ เยอะ เยอะเลยครับเยอะเยอะ
พี่ขับรถมาเยอะแล้วเนี่ยที่เขาจัดสถานีให้พี่แข่งเนี่ยถือว่ายากไหมพี่
ก็ถือว่ายากอยู่นะครับกับชีวิตจริงนะครับครับโอเคครับชอบชอบชอบครับ
ยากอยู่ใช่ไหม กิจกรรมแบบนี้ชอบไหม
ชอบครับชอบได้ประสบการณ์ได้อะไรด้วยไงครับความรู้ด้วย
นะ ประสบการณ์ด้วยเนาะ สำหรับผลงานวันนี้ที่พี่แข่งไปแล้วเนี่ยพอใจกับผลงานตัวเองไหมคิดว่า
ก็ถือว่าอยู่ในระดับหนึ่งครับก็ถือว่าพอใจ
ชลบุรีอีซูซุเซลส์เนี่ยมามาเชียร์พวกพี่ๆโดยตรงเลยมีอะไรเดี๋ยวเราช่วยเต็มที่นะครับผม
ครับผม
ยังไงฝากพี่ลุยให้มันเต็มที่ถ้าป๋าชอบแบบนี้ปีหน้ามาอีกไหม
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากมาครับผม
ปีหน้าชลบุรีอีซูซุเซลส์โควต้าขอหนึ่งนะครับ เพราะป๋าเขาตั้งใจมากโอเคครับป๋าขอบคุณครับครับ
ครับผม ครับครับขอบคุณครับขอบคุณ
ตอนนี้การแข่งขันก็ ดำเนินการมาจนจบสิ้นแล้วนะครับ
dealer ไหนจะได้แชมป์
ของเราก็มีลุ้น
ของเราเต็งหนึ่งนะ
เต็งอ่าสามคนนี้ก็คือเป็นตัวเต็งเลยฝากแฟนๆช่วยติดตามเพจรถบรรทุกชลบุรีอีซูซุเซลส์ของเราด้วยนะครับและตอนนี้เรายังมีกลุ่ม community
ใช่ มา เรามีกลุ่มกลุ่มของรถบรรทุก
อ่าครับ
ใครที่มีรถบรรทุกหรือใครไม่มีก็คือเข้ากลุ่มของเราได้รถบรรทุกหางานทั่วไทย
อ่าอันนี้คือกลุ่มแบบหางานนี่คือใครงานน้อย
ใช่ อ่าใครไม่มีงาน
ใครไม่มีงาน ให้เข้ามาตรงนี้
อ่าใครไม่มีงานหรือใครมีงานเยอะก็เข้ามาในกลุ่มของเรา
ให้เอามาแชร์หากันอุ้ยดีมากสิอย่างนี้สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ ฝากเพจรถบรรทุกชลบุรีอีซูซุเซลส์แล้วก็กลุ่มรถบรรทุกหางานทั่วไทยด้วยนะครับ
ทั่วไทย ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับยังไงก็จะมีคลิปดีๆผลงานดีๆมาให้แฟนเพจกันเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ